อ่า Hello guys สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับลุงกบไม่ใช่เกกับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Detective Duck หรือนักสืบเป็ด กาบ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 สวัสดีครับผมเป็ดเองกาบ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  โอเคครับก็มันเป็นเกมที่แปลกดีนะ ผมก็เลยหยิบมาเล่นนะครับผมก็ตอนนี้ผมเผลอข้าม tutorial ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไป tutorial ก่อน โอเคผมลองเล่น tutorial ก่อนนะ ว่าเกมมันทำอะไรได้บ้าง โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป ต้อนรับสู่ ดี ซี ไอ James Apartment มีคนบางคนกำลังแฮกเซฟเซฟเข้าไป โอเคคลิก Object Interact มีน้ำหกด้วย หาเบาะแสแล้วก็ระบุโจร โอเค โอ้ยินดีต้อนรับนักสืบ Uncle Fox ศูนย์สองชั้น ดี ซี ไอ James ตอนนี้ให้เช็ค เอ่อ ให้เช็คที่ inventory นะ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์เพื่อหาเบาะแส ใช่เลย ไปดูซิ นี่คือภาพของเหยื่อสินะ นี่คือรายงาน วันศุกร์ตีสองตีสี่ เซฟอยู่แวะได้หลังรูปภาพ มี กุหลาบตกลงมาโอเค คนแรกเป็น อานโลงอายุยี่สิบแปดปี เป็นผู้ชาย ทำงาน โบสะอาดอะรู้ที่อยู่เซฟ โอเค เป็นเหยื่อเป็น เป็นเพื่อนของเหยื่อรู้ รู้ว่าเซฟอยู่ไหน รู้ด้วยเซฟอยู่ไหน ถ้าเชื่อถือได้ โอเคพานโลนี่คือ ช่างประปา อืมโอเคสามารถซ่อมท่อเออซ่อมซ่อมห้องน้ำ อ๋อทิ้งเครื่องมือไว้ข้างหลังโอเค อ่าคนนี้เพื่อนบ้าน เสียงดังแต่ก็สะอาดนะถามเกี่ยวกับ ไม่มีประวัติอาชญากรมาก่อนอาชญากรรมมาก่อน แต่เพื่อน ทำงานเป็น blacksmith นะ มาหาบ่อยครั้ง อ่าหมดแล้ว เอาละตรวจสอบพื้นที่ เรื่องแสง ซุ่มซ่ามอืมต้องให้มันซุ่มซ่ามเลยนะ เอาละไหน กุญแจ เจอกุญแจสินะ อืมการข่าวหายการการหายตัวไป ซ่า นี่มันผมสีดำนี่ อืมสีดำเหรอ ของอยู่ใต้เซฟหายไปผมสีดำ อืมน่าสนใจน่าสนใจ เอาล่ะ ได้กุญแจมาแล้วแล้วนี่คือกุญแจอะไรล่ะ อ่าจริงด้วย อานลงลืมไว้ห้องน้ำ กุญแจห้อง สิ ทำให้ใจว่า มีแฉลงด้วย เอ็กซ์สมิธเหรอ ห้องข้างๆอันนี้จะเป็นเพื่อนบ้าน แม็กซ์สมิธ ผมออกสีดำ เอ รู้ตัวคนร้ายแล้ว นี่แหละ ผมสีดำ <laughs> เป็นไงล่ะฉันน่ะเก่งชิบหายเลยกูแม่งโคตรฉลาดอะ เอาหลักฐานเจอแล้วโอเคนี่การเล่นชนะโอเคเข้าใจละ เล่นง่ายดี ต่อไปเรื่องเล่นเคสไหนดี เอามาสืบคนเดียวก่อนแล้วกันยากขนาดไหนกัน อืมคดีปล้นร้านเพชร ไปไปดูคดีกันดีกว่า เอาละตอนนี้เขาเราไปอยู่ที่ร้านเพชรละ เกิดขึ้นตอนสิบโมงครึ่ง หาครูดีกว่า ยินดีต้อนรับกับนักสืบอังคารฟองศูนย์สองนายมีบอลใหม่คือแมนิเฟก อย่างเงี้ยเหรอ รอยเท้านี่ เอาล่ะเรามีรอยเท้า ไปสำรวจเดินมานี่ รอยเท้าหายไปหลังตู้นี่ เปลี่ยนรถคันนี้นะ เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยสำรวจในภายในพื้นที่ก่อน กระจกแตก โหลดหน่อยมีอะไรเปล่า โจพยายามจะขโมยสิ่งนี้นะ อย่างอื่นก็ไม่น่ามี ขโมยพวกเพชร อืมสืบนักสืบเป็ดเขากำลังคุ้นคิดอยู่ว่า อืม ทำไมมันถึงขโมยไม่สำเร็จ ขโมยสิ่งนี้ไม่สำเร็จ ก็ออกไปดูข้างนอกเพื่อสำรวจเบาะแส นี่มันอะไร เปเปอร์ดิ อ่าแผนเริ่มตอนที่สิบโมง สิบโมงครึ่งสิบโมง พี เอ็ม นี่เที่ยงคืนไม่ใช่เหรอ ปิดไฟ เอารถไปชนประตู เวลาเจ็ดนาทีก่อนที่ตำรวจจะมา เอ๊ะ พกกุญแจ นี่จะละ เอาพกกุญแจในถังขยะ สี่สามสองศูนย์ ไหนดิเข้าไปสำรวจโอเค ดูสิ บ้างในนี้ ไม่มีไฟฟ้า อ่ะทางเรากลับมา คนที่รู้เกี่ยวกับล็อกนัมเบอร์ห้องล็อกนี้ ไหม กอเรีย ตีฟ โอเคเรามีคู่เบาะแสแล้วเรามีคู่กรณีที่เราต้องหามา มีไหม มีกอเรียแล้วก็สตีฟ จำไว้ กุญแจไฟฟ้า นี่เปล่าวะ ไอ โอ ไอ ดี ของเทเลอร์เหรอ นี่ไม่ ไอ ดี การ์ดนี่ของเทเลอร์ สเปรย์เพนเตอร์เทเลอร์ น่าสงสัย เรามีผู้เสียเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้ว ไอ้ยาเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ รถคันนี้ นี่คือรถที่พยายาม เปิดประตู เอ สองสองห้าศูนย์ โอเคส อืมสืบพอดีสอง เอาละ power เปิด อืม นี่เราก็สืบต่อ เอาละ กำลังหาครูแล้ว มีอะไรอีกไหมแถวนี้ อะ เรามีหลักฐาน มอนิเตอร์นี่สิ ตรงผมนั่น อ่ะ เราต้องหาลายนิ้วมือสินะ โอ้ยติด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  ติด เอ้ย ไม่มีรอยเท้า รอยเท้าเราก็ไปสิ้นสุดอยู่ตรงนั้น อืมมีรอยเท้าตรงนี้ด้วย คนร้ายมาอยู่ตรงนี้สินะ ข้างในลายนิ้วมือ เราได้ลายนิ้วมือมาแล้ว เอาล่ะได้เวลาเช็คต้องสงสัยกันแล้ว เอาล่ะสแกน เกนิม อืมเกนิม ไปสำรวจหน่อยสิ ไทเลอร์แวนเดลอายุสิบเก้าปี กินเหมือนสเปรย์เพนท์ เหยื่อเป็นคนนี้ รถของเขาเหรอรถของไหม อืมกองเรีย ผู้จัดการคนก่อนสินะ ว่าอยู่ไหน สตีฟ แผลที่นิ้วมือ ซุ่มซ่ามนิดหน่อย ผู้ช่วย เล็ก ตายเหรอ โอเค โอเค ดูจากหลักฐานที่เรามีทั้งหมด ที่รู้ก็มีไหม อีกอเรียแล้วก็สตีฟ ไหนสตีฟ สตีฟ นี่ คนนี้ไม่น่าใช่ มันผู้หญิงนั่นน่ะ โอเค หลักฐานที่มีทั้งหมด ลายที่มือที่อยู่ตรงนั้น อืม แล้วก็กล้องวงจรปิด หลักฐานในกล้องวงจรปิด อืม มันดูส่งไปทาง นะ มันดูส่งไปทาง เดเนียม เพราะว่าลายนิ้วมือของเดเนียมสามารถสแกนที่นี่ได้ อืม กินดินแดนเหรอ ไม่ได้ แต่คนที่รู้ ล็อกเกอร์นี่ก็มีแค่สามคน ที่รู้รหัสล็อกเกอร์ แถมรถตู้นี่ก็มีรอยเท้าของคนเดินเข้าไปข้างใน เราก็เจอกับโน้ต แต่โน้ตเขียนว่า เป็นกุญแจสำรอง กุญแจสำรอง ที่อยู่ในแทงในทางนั่น อืม เอาละ เอาละ ฉันว่าคดีไขกระจ่างแล้วล่ะ โอเค มา เรามายืนยันตัวตนกันก่อน ว่าคนร้ายน่ะ นี่แน่นอน มาถามก่อน คุณอยู่ไหนตอนสิบโมงครึ่ง เราเจอรอยนิ้วมือนะ ซ้ายแนวซ้าย ที่ไหน อ๋อจ่ายตังค์เลย เอาล่ะถามคำถามต่อไปกองนี้อ่ะ เธอถูกไล่ออกใช่ไหม ตกไป ไม่เอาละดีกว่าแบบนี้ก่อน แล้วเธออยู่ไหนวันนี้ ก็อยู่ที่อาร์ตแกลเลอรี่สินะ ดูไม่มีพิธีภัยอะไร ดูจากประโยคคำพูดแล้ว น่าจะเคลียร์ ต่อไปสตีฟ นายขโมยรถรถหรือเปล่า อืม แสดงว่าขี่รถได้สินะ เขาดูเครียดมาก อืม อ่า มาถึงนี่ จริง เอาล่ะเวนเดล ถามต่อไป นายข้างกำแพงหรือเปล่า ตัวคนขับรถไหมมันน่ะมันมืดมากเลย เป็นผู้ชายเหรอเนี่ย ไหม ใช่รถนายไหมใช่ รถของลูกค้าซีดานรีเพลซิ่งงาน อะ รถซีดานสู่นี่แล้วทำไมไอ้หมอนั่นมันถึงบอกว่ามันเป็นซีดาน ชัดชัดเจน มึง มึงคือคนร้ายใช่ไหม อืมแม่งกูแม่งโคตรฉลาดเชี่ย ว่าแล้ว การสันนิษฐานของผมนี่แม่งไม่ผิดพลาดไอ้เหี้ยถึงแม้ว่ามันดูมั่วซั่วไปหน่อยก็ตาม <laughs> โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับกับเกมที่มีชื่อว่า Duck Detective นะคุณลองไปเล่นกับเพื่อนกันได้นะเป็นเกมแนวสืบสวนสอบสวนไขปริศนานิดหน่อยครับแล้วก็ใช้ความรู้ที่เราหาได้จากทั่วทั่วที่เราหาเจอนะครับเพื่อเป็นการไขคดีนะก็เป็นเกมที่เอ้ยน่าสนใจนะสนุกมากสนุกมากสนุกจริงๆคุณลองเล่นกันได้นะใช้สมองแบบหนึ่งร้อยสามสิบ ไอ คิว อะ ไอ คิว คุณนี่ต้องพุ่งปรี๊ดแน่เลยบอกเลยจะใช้สมองอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ See you next time guys บ๊ายบายนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จ้าอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้จะลงวันเสาร์นะเพราะว่า เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปตามที่สัญญาไว้ไว้ได้นะครับเพราะว่าผมมีธุระพอดีแต่คลิปก็จะลงวันเสาร์แทนนะ โอเคสำหรับตอนนี้ก็ ลาก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย